เวลาอธิษฐานส่วนตัว สำหรับวิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันช่วงเวลาอธิษฐานส่วนตัวของผมให้กับทุกๆคนได้ฟัง ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะได้รับพระพรบางส่วน จากคำแบ่งปันของผมในวันนี้ ทุกๆครั้งก่อนที่ผมจะอธิษฐาน ผมจะเริ่มต้นด้วยการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นอันดับแรกเสียก่อนเมื่อผมเริ่มต้นด้วยการอ่านพระวจนะคำของพระองค์พระวจนะคำของพระเจ้าเปิดความคิดของผม เปิดหัวใจและเปิดจิตวิญญาณของผมพระวจนะคำของพระเจ้าได้เปิดจิตวิญญาณของผม ในการแก้ปัญหาต่างๆและหลังจากที่ผมอ่านพระคัมภีร์แล้วผมก็จะมีความสัมพันธ์กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นในคำอธิษฐานอย่างวิเศษและเวลาอธิษฐานของผมนั้น ก็เต็มล้นไปด้วยการทรงสถิต และการทรงสำแดงจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับชีวิตของผมเอง ผมยังได้เรียนรู้อีกว่า ก่อนที่ผมจะอธิษฐานถ้าผมอ่านพระคัมภีร์ก่อนเสมอ พระเจ้าจะทรงสำแดงพระองค์เองกับผมอย่างรวดเร็วผิดปกติเมื่อผมให้เกียรติการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ สำหรับชีวิตของผมเมื่อผมเริ่มต้นใคร่ครวญถึงความดีและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ก่อนจะอธิษฐานทันใดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยตัวของพระองค์เองให้กับผมเสมอหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมล่ะต้องเป็นแบบนั้น ในสดุดีบันทึกเอาไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ยำเกรงและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์บันทึกไว้ในสดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อที่เจ็ดถ้าวันนี้คุณเองอยากจะพบกับพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของคุณคุณต้องเข้ามาหาพระองค์ด้วยความยำเกรงไม่ใช่ความกลัวสิ่งที่ทำลายการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในชีวิตของเราได้รวดเร็วที่สุดก็คือการไม่ให้เกียรติพระเจ้า โดย ไม่สนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระเยซูทรงสอนแบบอย่างในการอธิษฐานให้กับเหล่าสาวกของพระองค์ รวมทั้งพวกเราในวันนี้ด้วยพระเยซูเริ่มต้นกล่าวว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ มัทธิวบทที่หกข้อที่เก้า กล่าวได้อีกแบบหนึ่งคือว่าเมื่อพวกเราเข้ามาหาพระบิดาของพวกเราเราจะต้องเข้ามายังพระพักตรงหน้าพระพักของพระองค์ในความยำเกรงด้วยความบริสุทธิ์เมื่อเราทำเช่นนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสำแดงพระสิริของพระเจ้า ในชีวิตของเรา เพราะพระองค์ทรงรับรู้ได้ว่าเราให้ความยำเกรงและเคารพพระองค์ พระสิริของพระเจ้าจะประทานทัศนคติสติปัญญาความรู้และฤทธิเดชของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตของพวกเราแล้วในวันนี้ ทำไมพวกเราอยากจะแยกตัวของเราออกจากพระองค์ล่ะ ผมอยากจะหนุนใจให้กับคุณว่า ถ้าคำอธิษฐานของคุณไม่สำเร็จผลในวันนี้ หรือเวลาคุณนมัสการและอธิษฐานคุณไม่ได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า หรือพระสิริของพระเจ้า ขอให้คุณเริ่มต้นด้วยการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า อย่างใคร่ครวญก่อนอธิษฐานทุกครั้ง เพราะนั่นคือสิ่งที่ จะเปิดประตู สู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในคำอธิษฐานของคุณ อาเมน